ขณะนี้เข้าเทียบตุ้นแล้ว
เอาละครับเข้าเทียบทุ่นแล้วครับพี่น้อง
ปี
แดงชาละวันนาวาสิงห์ลีโอ น้ำเงินครับไกรทองสออัธรสนาวาครับพี่น้อง
ไอ้หนูเยาวชนจากจังหวัดพิจิตรครับอายุไม่เกินสิบแปดปีซึ่งจะแข่งสนามวัดท่าหลวงพระรามหลวงในวันที่เจ็ดที่แปดกันยายนนี้จะไปพบกับเยาวชนเชียงรายเยาวชนสุโขทัยและเยาวชนจากระยองฮิ
คู่นี้อย่าลืมนะพอสู้เลยนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเติมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ดูที่ว่าไกรทองจะทำอะไรไอ้หนูตัวน้อยๆอายุไม่เกินสิบแปดปีได้หรือไม่
ออกมาแล้
เอาละเว้ยถ้าไก่ทองรุ่นแรกไก่ทองรุ่นดังเดิมนั้นต้องอายุเหลือน้อยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปดอ่อนก็ต้องแววแค่สามปีเองตอนนี้ไก่ทองรุ่นใหม่ไว้ต่อน้อยช่างคมมันหัวดงไก่ทองสออัธรสนาวาคำว่าสออัธรสก็คือวิสิตของครูพิสิทธิ์อัธรสพระครูพิสิทธิ์อัธรสเจ้าวัดวัดหัวดงในรูปปัจจุบันแต่ว่าชาละวันนี้สนับสนุนโดยนายกบุญมีฝีพายเยาวชนคนพิจิตรฝีพายเยาวชนคนพิจิตรเอาละไว้คนพิจิตรบิดกันใส่กันแดงใส่กันแดงแบบนี้ชาละวันก็ไก่ทองไก่ทองชาละวันหอกไข่คมหอกจะคมหรือว่าเคี้ยวไอ้แค่จะคมหรือว่าหอกจะคมกว่าดูต่อต่อไป
ว เอาละครับดูซิว่าถ้ามองตาไฟตาล่องน้ำสีน้ำเงินค่อนข้างได้เปรียบนั่นคือไก่ทองไก่ทองไก่ทองสออัธรสนาวาได้เปรียบตั้งหลักตั้งเหลี่ยมสไลด์โค้งมาก่อนเอาละครับชาละวันชาละวันนาวาเยาวชนเยาวชนไล่กอดกอดได้ไม่ได้
กอดได้แซงได้หรือไม่ได้หนูเยาวชนตัวน้อยๆไว้ตัวน้อยๆไว้ตัวเยอะดูดูที่ว่านายกบุญมีแก้วกับพลบอกว่าถ้าชนะมึงได้อีกสองก็ปั้นแน่นอนโอ้ยตาคนตาเปิดตาคนตาแก้วตาคนตาไปแต่ไก่ทองไก่ทองจะไปแรงแต่เดียวอยู่ไอ้หนูเยาวชนนาวานาวาจะแซงได้หรือไม่ได้กอดได้หรือไม่ได้ตาคนตาแก้วตาคนตาไปตาคนตาเปิดกอดได้แซงได้หรือไม่ได้
กอดได้แซงได้หรือไม่ได้ลอดใต้สะพานแขวนมาแล้วก็ต่างคนต่างขอชาละวันนาวาว่ายังไงจะหนีได้ตลอดปลอดภัยไม่หนอไก่ทองสองอัธรสนาวาก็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 ไหนหัวก็แล้วก็อีกอีกในหัวก็แล้วก็อีกอาจารย์โตบอกว่าอย่าเคาะแรงเดี๋ยวเหลือมันพังเอาเอาว่าไก่ทองตีจี้มาไก่ทองจี้มา
แล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้า
เส้นชัย
ใช่ ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินในร่องน้ำแดงครับ ชาละวันนาวาสิงห์ลีโอเป็นเรือชนะชาละวันนาวา สิงห์ลีโอไอ้หนูเยาวชนตัวน้อยๆเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เมื่อกี้นี้ชาละวันตัวน้อยมาเจอพญาชาละวันลำใหญ่กันบ้างครับพี่น้องในเที่ยวนี้
ครับเที่ยวต่อไปนะครับ พญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งเป็นเรือย้อนยุคนะครับรอบรองชนะเลิศ พญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งจะอยู่ร่องน้ำสีแดง เจ้าแม่ประดู่ทองขมิ้นทองสีน้ำเงินครับ
ไอ้หนู ขออนุญาต อ่ะ ปีพาดวัยรุ่นตรงเนี้ย
เออ
เอาเวลาเป่าปีเอาเอาเอาไม้ออกห่างปีนิด ดังจัดเหลียวเสียงลงไม่ไหวดันก็เธอไม่ไหว อ่ะมาดูคู่นี้ครับแม่เมื่อสักครู่ไก่ทองง้างหอกแล้วหอกหลุดมือครับง้างแรงไปหน่อย พุ่งไม่ทันครับ
คู่นี้ก็ชาละวันนะลูกแวว
แต่แต่ แต่แต่ดีนะ
ทำไม
หอกหลุดอะ
ทำไม
ถ้าหอกหักก็จะเป็น
อ่า
เอ้าเวลาด่าคนด่าไง
ครับขออนุญาตแล้วเจ้าหน้าที่เครื่องขยายดูจุดต้นเครื่องขยายที่จุดปล่อยด้วยครับ
อ่า
ครับได้รับแจ้งจากจุดปล่อยเครื่องขยายไม่ดังเรียกเรือไม่ได้ยินเลยครับ ครับก็ขออนุญาตเรียกเรือเลยนะครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองขมิ้นทองร่องน้ำน้ำเงินเทพทองคำร่องน้ำแดงรักไทยพรวิวัฒน์ร่องน้ำน้ำเงินฉัตรชัยร่องน้ำแดง เทพธนนนท์สมทสมตกุลร่องน้ำน้ำเงินเพชรดารามาม่าร่องน้ำแดงจันส่องแสงร่องน้ำน้ำเงินสิงห์นำนำเก้าร้านโฆษณาร่องน้ำแดงพอหลวงพ่อแววสิงห์รณกิจร่องน้ำน้ำเงิน
อ่ะเรามาดู
ปิ่นเพชรนาวาร่องน้ำแดงชาละวันสิงห์ลีโอสามร่องน้ำน้ำเงินครับอ่ะ
อ้าวเรามาดูคู่นี้เข้าก่อนจุดสตาร์ทก่อนเลยครับยักษ์ใหญ่ตัวใหญ่บลัมเลยอย่างนี้ทลิเกก็เราบอกจระเข้ตัวเขื่องจากเมืองพิจิตรนี่เขาว่าอย่างนั้น
เข้าเทียบแล้วครับ
จระเข้ตัวเขื่องเลยครับพี่น้องครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางย้อนยุค นี่แชมป์วัดหาดครับย้อนยุค ลำนี้เป็นโบราณจากสปปลาวอายุเรือตั้งแต่ประมาณนะโดยประมาณนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเห็นจะได้นะเรานับจากท่านนายกนิมิตสมัยที่ยังอยู่นะครับซึ่งเป็นบุตรชายนายกบุญมีนำเข้า import จากสปปลาวแม่เล่นอังกฤษด้วยนะเนี่ยอังกฤษ import
เออ import นะ
import เลย
import
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เก่งอังกฤษนะนะแววเนี่ย
อังกฤษครับ import
เริ่มเริ่มเก่งแล้วเพราะเห็นเด็กๆพูดภาษาอังกฤษลุง
เริ่มเก่งแล้ว เออ
อ่ะ
แววเริ่มเป็นแล้ว
เป็นเรือที่ import จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เออ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะเหรอ
ครับเราจะพายไปถึงคู่ที่สามสิบสองเลยนะครับ
ครับ
หมดรอบรองชนะเลิศ เราก็จะพักรับประทานอาหารกลางวันครับ
ครับเรามองไปจุดปล่อยเรือทั้งสองลำเข้า
ครับ
เทียบทุ่นแล้
เทียบทุน
เดี๋ยวเจ้าภาพจะบอกว่าไม่มีประวัติขมิ้นทองเหรอครับนี่ละโคตรเก่าเลยเก่ากว่าชาละวันอีกครับ
ว อ่า
น่าจะอายุสักประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพราะว่าชุดนั้นชุดขมิ้นลำแรกจะไปอยู่ ที่เป็นสอนสุวรรณ อ๋อขมิ้นลำแรกอยู่ที่นี่ถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามเถียงเพราะว่าพายสามเที่ยวกับสอนทองชิงถ้วยพระราชทานหน้าวัดใหญ่ ปีนั้นเป็นปีที่สามของสอนทองพายกับขมินสามเที่ยวเกิดฟ้าผ่าอย่างอัศจรรย์แล้วได้สอนทองได้แชมป์เป็นปีที่สามนั่นแสดงว่าขมินลำแรกยังอยู่วัดหัวดงยังไม่ได้ไปเป็นสอนสุวรรณ เอาละครับขมินทอง หรือว่าวันนี้เจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือพายให้
เอาละครับจะทำได้หรือไม่ได้
ส่วนชาละวันทีมทนายแบงค์บ้านแสงดาวภูเพียงจังหวัดน่านมาช่วยพายเสริมกำลังให้ ภูเพียงซึ่งน้ำกำลังท่วมชุดงานนี้ภาระรองตองแม่
เออ
นายกบุญมีหามานี่ชื่อชื่อทีมเนี่ยชื่อน่ากลัวนะภาระ
ภาระ
จะเป็นภาระกับชาละวันหรือไม่ภาระรองตอง
อ่า
เอาละเหลือย้อนยุค
ในประเภทกอครับรอบรองชนะเลิศเที่ยวแรก
อาจารย์ประดิษฐ์เขาบอกว่า
ครับ
เรือรุ่นเนี้ยสิบใบเรือยังไม่กระเตื้องเลย
<laughs>
ส่วน น้ำเงินขมิ้นทองหัวแบงค์ท้ายเบียร์ จ่าทั้งคู่
เอาละ
กองทัพเรือครับส่งกำลังพลมาช่วย นอกนั้นนอกนั้นในไส้กลางๆ
สมัย
ขมิ้นทองจะเป็นทหารใหม่ไปกองใบดำใบแดงนั่นแหละครับ
นี่แหละ ลุงแววสมัยจ่าเบียร์ตอนนั้นจ่าตีมาอยู่วัดหัวดงเนี่ย ทำวัดหัวดงเราเลื่อมเลย
ครับ
สะอาดสะอ้าน จ่าเบียร์ยังไงก็ บอก
กองทัพเรือเนี่ย
ผู้พวกพวก กองทัพเรือยังไงก็มาอยู่บ่อยๆนะ
ครับเพราะว่ากองทัพเรือเนี่ยที่มาสมัยก่อนๆโน้นตั้งแต่ยุคผู้พันไพฑูรย์บุญแช่มนั่นไง
ครับ
มาฝึกซ้อมเนี่ยวิ่งอยู่ที่นี่เลยนะวิ่งที่นี่ด้วย
ใช่
โนดข้ามตลาดโนดสาวนี่กรีดอยากได้คนในเครื่องแบบ ผู้การไพฑูรย์จัดให้
นับนับหนึ่งถึงสี่ลั่นลั่นทุ่งเลยใช่ไหม
เอ้ย
อ้าว
บับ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 ฮะ
ลุงแวว ลุงแววเห็นเวลาเขาฝึกอ่ะ
เออ
เขานับนับได้ถึงที่เลขอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิไม่ได้ไม่เคยเป็นทหารเป็นตำรวจ
เออ เออเขานับได้แค่เลขสี่
ผมก็ผมว่าถูกทหารมาครั้งหนึ่ง
ทำไม
ติดเรือไหม
ถูกอะไร
หนีทหาร
ถูกอะไร
ถูกเตะ ถูกทหารแต่ถูกทหารเตะ
แหมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ต้นทุน
น่าจะได้อยู่แล้ว
เอ๊ะแกอย่าบอกนะว่ามีขยะอีกอะ
ได้
ไม่มีไม่มี
เอออุตส่าห์บอกพระบอกเจ้าอุตส่าห์บนแล้ว
ฝนตกแล้วไม่มาหรอก
ไอ้ฝนตกนี่ผมน้ำมนต์ให้เรียบร้อย
ใช่
เออไม่คิด
เมื่อวานนี้น้ำมันขึ้นแรงแล้วมันคงจะลอยไปหมดแล้วล่ะ
ครับ
นี่นี่ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ขึ้นเรื่อยๆก็อย่าไปท่วมเอาขยะมูลฝอยพี่น้องอย่าทิ้ง
ใช่
เออ
ตามริมแม่น้ำ
ไม่ได้ครับ
สมัยนี้มีเทศบาลมีสุขาภิบาลมีโอ้เยอะแยะครับ
ใช่
ช่วยกันดูแลครับเชื้อโรคมันแพร่กระจาย แค่ยาฆ่าแมลงเนี่ยถ้าเอาขวดไปทิ้งเนี่ยเขาบอกว่าอันตรายสุดๆในลำน้ำเนี่ย
เออ ครับ
ก็ถือว่าเป็นขยะอันตราย
ครับผม
ใช่
ขยะสีแดง
ครับ
ตาหัวกะโหลก เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นขยะอันตราย
อะไรนะกระดูกไขว้เหรอ
กะโหลกไขว้
อ้าวไม่ใช่กระดูกไขว้อ่ะ
นะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
พอมันมีหัวกะโหลกแล้วมีกระดูก
เออ
อ่า
ไขว้ไว้
เออผมพูดถูกพูดผิด
ไอ้กระดูกที่ไขว้เนี่ยมันเหมือนสัญลักษณ์ว่าต้องห้าม
เออ
กะโหลกนะหมายถึงอันตราย
ใช่
ใช่
ก็เหมือนกับข้าวราดแกงหรือแกงราดข้าวนี่แหละ
เอาสรุปแล้วเนี่ยผมอยู่อย.ไงวะเนี่ย
ออกยากหน่อยนะลุงแววมันเป็นยาวๆแล้วก็ใหญ่โบราณด้วย
เออเป็นเรือใหญ่ด้วยแต่นิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว
ครับ
ทั้งสองลำนั้นนิ่งหมดแล้ว
น้ำเงินครับเจ้าแม่ประดูทองขมิ้นทอง
ถ้าเด็กๆบอกว่าหายใจอยู่ไหมคุณลุง คุณพี่ยังหายใจอยู่ไหม
<laughs>
ว่าคน
มีการเอามือปัดเอามือปัดเอามือปัด
ใครไปตีธงนะลูกสาวแล้วลุงเบือก
แม่เที่ยวนี้จริงๆแล้วพญาช
น่ะไม่พร้อมไม่
เออ
พญาชาละวันนี่แหละดูเขานิ่งนานแล้วนะ
พร้อม
ครับ
ครับ
แล้วล่องน้ำน้ำเงินเป็นไงทวนอีกเหรอ รู้สึกจะทวนถอยอีก
ยังลงพาย
ครับกระเมนถอยกระเมนถอย
ยังลงพายไม่ได้
ขมินถอยไปหน่อยแกเป็นเจ้าภาพต่อยเขาโขนน้องถอยแน่น้อง
ไม่เพราะเพราะเรือปล่อยเนี่ยสั้นลุงแววคราวนี้ถ้าเลยมาปุ๊บไม่ได้แล้วต้องถอย
เฮ้ย โอ้ย อ๋อ อ๋ออ๋อ แย่เล่นนะพี่น้องเขาปล่อยหัวเสมอกันนะครับ
ครับ ใช่
แต่ถ้าเราดูมุมมันไม่ได้นะเพราะว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยมันอีกโค้งหนึ่ง
มันโค้งมันโค้ง
ใช่
จุดนั้นน่ะหน้าเขาจะพุ่งไปทางเทศบาลฝั่งโน้น